กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร ดูแลความเป็น
สวัสดีค่ะ ลูกจ้างอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้ พบกับสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ 28 กันยายน ถึง 2 ตุลาคม 2563 ดิฉัน นางสาวจารยาวงศ์มาศ ไปกันที่ข่าวแรกกันค่ะ วันที่ 29 กันยายน 2563 เวลา 10 นาฬิกา
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางศศิธร แพงโสม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด โครงการเตรียมความพร้อมช่างฝีมืออาชีพ เพื่อก้าวสู่การรับรองความรู้ความสามารถ จัดโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 6 ขอนแก่น ณ โรงแรมอวานีขอนแก่นโฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์
วันที่ 1 ตุลาคม 2563 นายพัฒนาชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น
พร้อมด้วยนางศศิธร แพงโสม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมงานรัฐพิธี วันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ห้องประชุมแก่นเมือง ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธี
มาในด้านของความปลอดภัยกันบ้างค่ะ วันที่ 2 ตุลาคม 2563 เวลา 14 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น
นำนักศึกษาสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย มหาวิทยาลัยขอนแก่น เข้าศึกษาดูงานด้านความปลอดภัยในการทำงาน เพื่อเตรียมความพร้อมสู่วัยทำงาน ณ สถานประกอบกิจการประเภทผลิตรองเท้า
การช่วยเหลือลูกจ้างกันในรอบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น
ได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างทำงานประเภทกิจการจำหน่ายอาหารและผลิตยานยนต์ จำนวน 5 คน ให้ได้รับเงินค่าจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า และค่าชดเชย เป็นเงินกว่า 125,866 บาท
และเช่นเคยค่ะ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น หรือโทรศัพท์หมายเลข 043-236-737 ต่อ 103 หรือ 108 ท่านสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ค่ะ แล้วพบกับข่าวเด่นสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ